อันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังเนาะ สมัยพี่ดวงเป็น เป็นนักเรียนอยู่ป สี่ พี่น้อง แต่กี้แต่กกแต่เค้าพี่ดวงอยู่ที่บ้านโนนดัก ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สิเว้าให้ฟัง สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่ ป สี่ สมัยแต่กี้เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ สมัยแต่กี้เพิ่นว่ายามกลางคืนน่ะ เพิ่นว่า ผีปอบ ผีโพง ผีกองกอย มี สมัยแต่กี้สมัยตั้งแต่พี่ดวงอยู่ ป. อยู่ ป. สอง ป. สาม ย่า ย่าน่ะคือย่า ย่าเสาเพิ่นว่าให้ฟัง เป็นเด็กน้อยเนาะอยู่นำย่าแหม อยู่นำย่าพ่อแม่ก็มาอยู่บ้านไร่เจริญ เพิ่นฝากเรียนหนังสืออยู่หั้นสิเว้าให้ฟัง กลางคืนก็ย้านตั่วเนาะ เพิ่นเว้าให้ฟังก็ย้านเจ็บท้องบัดนี้ปวดท้องอยาก อยากเข้าห้องน้ำสมัยแต่กี้บ่มีห้องน้ำ ปวดสิลงไปตะล่างก็ไปบ่ได้ ย้าน ย้านผีกองกอย ก็เลยถามว่าย่าย่าผีกองกอยมันเป็นโตแนวใด ย่าบอกว่าผีกองกอยมันเป็นคอยาวยาว ตัวยาวยาวเพิ่นว่า มันบ่มีแรงปากมันน้อยน้อยเพิ่นว่า ท่าเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งเพิ่นว่า ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นคุยกันเพิ่นว่า มันหิวข้าวมันสิขึ้นไปขอกินข้าว เด็กน้อยผู้ใดบ่นอนแต่วันบ่นอนผู้ใดดื้อนี่มันสิมาจกกินตับ สมัยแต่กี้เดะ สมัยแต่กี้แม่นอีหลี บัดนี้ก็ความอยากรู้อยากเห็นเนาะ ก็พอดีคนข้างบ้านเพิ่นมีลูกสาวกับเพิ่นลูกสาวเพิ่นก็งามงาม ลูกสาวเพิ่นสวยสวย เขาเว้าอีสาน ลูกสาวเพิ่นนี่สวยสวยเดะ งาม เอ้า ความอยากดื้อของข้อยเนาะ ข้อยก็ไป ไปจอบไปเบิ่งของเขา ไปเบิ่งเขานั่นแหละ ข้อยก็บ่รู้เรื่องเนาะ ไปจอบว่าสิไปเบิ่งผีกองกอยน่ะมันบ่เห็นน่ะ เห็นแต่ผู้บ่าวผู้สาวเขาคุยกัน เราก็หรี่ตะเกียงลง สมัยแต่กี้มันก็ตะเกียงเนาะ ไปจอบเขาจน จนไปนอนหลับคา คา อั่น ปล่อง อั่น รู้เมื่อย รู้เมื่อประมาณตีสอง แล่นมา มาสะดุดมันไปพ้อ พ้อว่าพ้อหยังดอกพ้อว่า พ้อน้องมันบ้านย่าเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงสุนัขนั่นน่ะ ว่าแม่นผีหลอกก็ร้องแหล้วข้อย สมัยแต่กี้เนาะ ถ้าพูดแต่ก่อนมันมีเรื่องจริงนะว่าผีกองกอยผีปอบ อันนี้เรื่องผีกองกอยนะแต่ไม่มีหรอกแต่เพิ่นเว้าให้เราย้านซื่อซื่อแต่ว่าผีปอบนี่คือเรื่องจริง ทำไมจะเขาว่าผีปอบ ผีปอบมีหลายผีปอบ เช่น สมัยแต่กี้เราบ่รู้ว่าผีปอบคืออิหยัง มาดูแต่ในหนังส่วนมากว่าผีปอบนี่ เป็นผีปอบแบบกินตับกินไตน่ะมันไม่มีหรอก มีแบบนี้สิเว้าให้ฟัง ทุกวันนี้มีแถว แถวบ้าน บ้านสวนกล้วย แต่กี้สมัยแถวบ้านทางไอ้อำเภอโนนคูณ บ้านนาหม้อ เพิ่นพากันแถวแถวนั้นหลายพี่น้อง แถวแถวนั้นหลายเพราะว่าเพิ่นพากันเรียกว่าไหม้คำ อ่า คันว่าเรือนกุ้มข้าวใหญ่คืออิหยัง คือว่าพวกนี้เขาไป ไปเรียนคาถากุ้มข้าวใหญ่คือว่าข้าว อ่า เขาเอิ้นว่า ตักบ่บก จกบ่เต็ม จ ตักบ่จก ตักบ่บก จกบ่เบิด คือว่าเขาเรียนคาถาให้ข้าวในเล้าน่ะให้มันเต็มตลอด สิเว้าให้ฟัง สมัยแต่กี้น่ะมี กลางคืนนี่ แต่กี้สมัยแต่กี้โบราณเนาะ เพิ่นสิผูกข้าวก่ำ ผูกข้าวไหนผูกข้าวก่ำเพิ่นสิเอาไปไว้ในเล้า เพราะว่าคนเรียนวิชานี้ข้าวมันจะไม่หนี อ่า เรือนใดบ่ บ่มี บ่มีข้าวก่ำนี่ เขาจะเรียกคาถาให้เขาไปอยู่ ให้เขาไปอยู่เล้าเขา กลางคืนนี่มันสิดังซ่าซ่า เพราะว่าข้าวมันจะวิ่งจากเล้าที่ไม่มีข้าวก่ำไปที่ข้าวเล้าที่เรียนวิชาว่ากุ้มข้าวใหญ่ พี่น้องเคยได้ยินบ่ อ่า พวกเรียนวิชานี่ คันได้ขึ้นเรือนใด <laughs> เรือนใดมีลูกชาย บ้านหลังนั้นลูกชายจะไม่อยู่ มีสี่ก็ไปสี่ลูกชาย อืม จริง เพราะว่าแต่กี้อยู่บ้านโนนดังก็มี <laughs> ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ยันเจ้ารู้แม่นบ่ <laughs> ข้อยก็รู้เด้อหมู่ข้อยนี่ล่ะ ทีนี้มัน มันมีอีหลี ทีนี้ แต่นี้เขา ทีนี้เขาก็ไล่หนีเนาะ แถวแถวบ้านนาม่อง แถวบ้านขาว เขาไล่ไปอยู่ไปกองอยู่บ้านสวนกล้วย ไปอยู่บ้านสวนกล้วย มันอยู่ไปอยู่มาบัดป่วยเรือนใดป่วยนี่บ่ว่าแต่หม้องใดดอกซุมื้อแต่เขาไม่บอกว่าอยู่ มัน มัน บ้านสวนกล้วยมันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าบ้านไหนถ้ามีคนป่วยนี่เพิ่นสิไปเฝ้าเลยล่ะ ไปเฝ้ากลืนน้ำลายเสร็จแท้ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นเนี่ยมาพูดให้ฟัง พี่น้องเคยเห็นบ่เคยได้ยินบ่ ถ้าบ้านไหนมีคนป่วยเนี่ยเพิ่นสิไปนั่งเฝ้าเลย ไปนั่งเฝ้ากลืนน้ำลาย ลางเที่ยบางคนป่วยยังไม่ถึงเวลาคาดท่าท่าดอน เขาจะเอาเลยล่ะ อันนั้นก็คือเป็นการเรียนวิชา ถ้ามันไม่ใช่แค่ว่าผีผีปอบผีปอบผีปอบผีกระหังผีปอบนี่เขาเป็นมันเป็นวิชา มันเป็นวิชาสืบทอด เหมือนกับพ่อ พ่อนี่ เป็นคุณพ่อนี่ จะมาหาลูกลูกที่เป็นผู้ชาย ลูกมาหาผู้ชายผู้ชายผู้ชายเรื่อยๆถ้าคนไหนเรียนนะ มันจะมีหลายขนาดสมัยก่อนเพราะว่าเรียนพวกคงกระพันมีหลาย แต่ว่าถ้ารักษาบ่ได้ก็กินเจ้าของ แม่นบ่ สมัยก่อนสมัยก่อนนะสมัยนี้อาจจะสิมีอยู่แต่มัน หนีเบิดแล้วย้าน แต่สมัยก่อนมีพี่ดวงคือเป็นเด็กน้อยพี่ดวงสิเห็นพวกมัน ทีนี้มาขยับเรื่อยๆคุณพ่อเป็นช่างเป็นนายช่าง ไปทำงานที่โน่นที่นี่คุณพ่อก็เลยมาพูดให้ฟังว่า อ่าบ้านนั้นมีนี่มีปอบหลายมันว่ากลางคืนนี่ อ่า กลางคืนนี่มันย่างกลางคืน ย่างหาคนป่วยเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะพูดให้ฟังแต่ก่อนมีแต่เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่แต่ว่าเขาไม่ค่อยออกมันจะมีอยู่อีก วิชาหนึ่ง พี่น้องเคยเห็นบ่ ผู้หญิงน่ะเขาเรียกว่า ไหมคำ ไหมคำคืออหย่าง ไหมคำอยากรู้ ถ้าแบบนั้นครับว่าไหมคำนี่ผู้ใดได้เอามาเลี้ยงนี่ผู้หญิงเนี่ย ลูกสาวเพิ่นสิงามงามสวยสวย ไหมคำ เพิ่นเลี้ยงหม้อเลี้ยงไหมนี่ สมัยก่อนเลี้ยงไหมไหมเพิ่นน่ะงามงามสินมีก็งามงามก็เรียกว่าคาถาไหมคำ เพิ่นบ่เฒ่าเด้บ่ยอมเฒ่ายอมแก่เพิ่นนี่สิสวยตลอด แต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่า อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ อายุขัยเพิ่นก็ไปบ้านเก่าบ่แล้วแต่ว่าเพิ่นถิ่มให้ลูกให้เต้า บางทีลูกเต้าก็บ่รักษาเอาจั่งซี้ทีนี้ก็กลายเป็น ออกแสง ทีนี้ที่บ้านพี่ดวงมีอยู่นะ ทีนี้พี่บ้านพี่ดวงมีว่าว่า มันจะมีอยู่สองอย่าง เรียนคาถาแล้วไม่รักษาสอง พวกที่เป็นหมอลำ เป็นหมอลำมีมีค่ายออกค่ายหยังนี่แหละ <coughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะอยู่บ้านพี่ดวงทุกวันนี้ก็มี พี่ดวงจะเห็นตลอด อันนี้คือเรื่องจริงอยู่บ้านอยู่บ้านไร่เจริญเนี่ย มันจะเป็นช่วงฝนตก อยู่บ้านพี่ดวงตอนนั้นพี่ดวง อ่าพ่อใหญ่นี่ป่วยใหม่ๆทุกวันนี้ก็เจอเหมือนกัน วันนั้นพี่ดวงอยู่ประมาณตีหนึ่ง พี่ดวง ว่าไปนำหาพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่ออกจากบ้าน พี่ดวงไปมันจะเป็นดวงไฟสีน้ำเงินเท่านิ้วโป้งนี่แหละ มันจะรอบบ้านพี่ดวงเนี่ยอ้อมอ้อมบ้านแม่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 มันจะรอบบ้านนะ มันจะเป็นสีน้ำเงินผู้ใดก็เห็นนะถ้าเราถ้าอยากถ้าเรารู้เราสู่ตัวลูกมันจะแวบมันจะหายไปเลย ก็เรียกว่าเป็นโพง มันจะมีเป็นบางทีก็เป็นตลับ เป็นตลับพวกอ่าเรียนคาถา ออกฟองเช่น เรียนคาถาว่าค่ายว่าที่พวกหมอลำเขาเรียนน่ะมันจะเป็นสีบางวันก็เป็นสีน้ำเงินบางวันจะเป็นสีม่วงแต่พี่ดวงเห็นมา อันนี้พี่ดวงเรื่องจริงนะจะพูดให้ฟังมันก็เดี๋ยวบอกไปฟังเนี่ย มันจะเป็น สีม่วงเห็นหอดหนาคนเห็นหอดหนาคนนั้นแต่ว่าเป็นผู้ชายแก่ๆเฒ่าๆอยู่หน้าต่างพี่ดวง อันนี้ หันมาลูกสาวหันมา บ่แม่นอันนี้พี่ดวงจะพูดให้ฟังเนาะ มันจะเป็นสีน้ำเงินน่ะนะแต่พี่ดวง หลับมั่งไม่หลับมั่งรู้ว่าเขาอยู่ที่หน้าต่าง หน้ามองชัดๆเขาไม่ยิ้มใส่แฮ่ว่าซั่น เลยสะดุดขึ้นมา เอ้า ก็เลยออกมาว่าแม่นผัวเจ้าของมาแต่พ่อใหญ่นี่มันไม่ใช่ก็เลยออกมาหาเอ้าพ่อใหญ่นี่ไปไสบัดนี้ ก็เลยตามหาตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แต่ไฟที่เราเห็นหน้าเห็นเนี่ย ไปอยู่บนทางรถ ทางเข้าบ้านไร่เจริญพี่น้อง อันนี้มันคือเป็น เป็นพวกเรียนวิชาถ้าเราดวงไม่แข็งถ้าเราบ่ จิตเฮาอ่อนบางทีเราสัมผัสได้นี่มันจะเจอ เพราะว่าอันนี้คือเรื่องจริงคือว่าเป็น โพรงไฟโพรงมันกลางวันมันจะเป็นสี บางวันจะเป็นสีน้ำเงินบางวันจะเป็นสีแดงเหมือนไฟมันไฟแฉก มันจะค่อยๆไป อันนี้ พวกนี้เขาจะชอบชอบกินเช่นของเน่า อ่าของเน่าก็คือ ของที่สกปรกเขาจะชอบ เช่นพวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ เป็นพวกอ่าที่มันเป็นโสโครกเน่าๆนี่เขาจะกินไปเรื่อยล่ะ แต่ไหนที่มีกลิ่นคาวเลือดคาวอะไรเขาจะไปกินเขาจะไป ไปซอก บางทีเขาก็มาอันนี้คือเรื่องจริงนะพี่ดวงเห็นกลับบ้านพี่ดวงก็ไปเจอเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่กล้าอยู่ใกล้แต่ก่อนนี่พี่ดวงไม่ค่อยได้สวดมนต์เนาะเขาจะมาใกล้ๆทีนี้พี่ดวงก็สวด อ่าสวดมนต์มีเลือดจนจริงสวดอะไรเขาก็ไม่ค่อยใกล้แต่ว่าเราอยากเห็นเขาอยู่ อันนี้คือเรื่องจริงนะเพื่อนๆก็เห็นสังเกตว่าประมาณ ประมาณหนึ่งค่ำสิบห้าค่ำนี่พี่ดวงจะชอบจะเห็นเพราะว่ากลาง อ่าพวกนี้เขาจะออกวันเป็นวันพระใหญ่ เช่นวันดับ วันสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำดับ เขาจะชอบออกมา เวลาฝนตกนี่พวกกบพวกเขียดนี่ออกเขาจะชอบมากิน กินแบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยวต้นต่อไปพี่ดวงสิไหวบ้างคลิปนี้มันจะยาวหน่อยส่วนมาก เราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเราคนแต่ว่าว่าแม่นดอกตัวอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกวันนี้ก็ยังมีแถวแถววัดไร่เจริญ มีเพราะว่าแถวแถวนั้นเขาเรียนวิชาเยอะพวกเรียนวิชาพวกผู้เฒ่าโบราณเนี่ยเพิ่นมักเอามาแล้วเพิ่นลูก เอามาแล้วเวลา เพิ่นเวลาเพิ่นไปแล้วไปบ้านเก่าเพิ่นบ่เอาลูกเต้าเพิ่นบ่เอาไปนำจังซี่แหละเพิ่นก็เอาไว้จังซี่ ทีนี้ลูกเต้าบ่ฮู้รักษาเอาก็ถิ่มก็ไปทั่วทีปอันนี้ก็คือเป็นวิญญาณเหมือนกัน เป็นวิชาเข้าไปไปบ่ได้พี่น้องอยู่แต่นำหมู่นั้นล่ะอันนี้ก็คือเรื่องจริง ก็เลยมาบอกพี่น้องฟังส่วนมากเพื่อนๆไม่รู้ว่าแค่ดวงอะไรอย่างอันนี้มันคือเรื่องจริงนะเพราะว่าพี่ดวงสัมผัสมากับเองเห็นมากับตาว่า อ่าเป็นผีปอบ แต่กี้เป็นผีปอบแต่กลับจากผีปอบทีนี้เป็นโพรงเป็นเป็นสีทีนี้เป็นตลับพี่ดวงก็เห็นเป็นตลับมันจะคล้ายตลับนวดธรรมดาแต่ว่าข้างในมันจะมี มี มีน้ำมันน้ำมันพลายหรือว่าเป็นพวกเป็นหลอดอะไรข้างในนี่จะอ้าปากแบบนี้เขาจะไปตามตามตามที่เขาไปแต่ว่าเขาจะ รู้สึกเลยว่าเฮาลุกปั๊บเขาจะปั๊บแบบเขาจะลุกเขาจะไปทันที อันนี้พี่ดวงเจอมาหลายครั้งเหมือนกัน แต่ว่าพี่ดวงก็ไม่กล้าว่าก็เลยได้สวดมนต์ให้เขา อันนี้คือเรื่องจริงนะ บางคนมันว่ายายดวงมาว่าทุกวันนี้ก็มี แถวนี้แถวพี่ยงพี่ดวงอยู่ที่นี่ก็มี แต่ว่าเพราะว่าแถวนี้มันมีไฟสว่าง แถวอยู่บ้านนอกเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีไฟสว่างมันไม่มี เพราะว่าบ้านนอกเนี่ยมันไม่ได้บ้านที่กันมันกรุงเทพ มันก็เลยเห็น บางทีนะพี่ดวงไป ไปที่ไอไปตลาดไปขายของตลาดตีหนึ่งตีสองไปขายของ จะเจอใหญ่มากพี่น้องซ้ำนี่พี่น้อง จะไปขายของเพราะนั้นพี่ดวงไปขายของที่กันทะลักไปขายแบบมะพร้าวเผาเนี่ยแหละไปยืนรอรถที่ข้างทางเขาจะมารับ พี่ดวงประมาณตีหนึ่งไปคนเดียว เป็นลูกไฟเท่านี้แหละแล่นขวมทางพี่น้องปึ๊บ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 ไป ประมาณ ประมาณเอ่อร้อยเมตรนี่แหละว่าแต่พี่ดวงเห็นมันเป็นไฟข้ามทาง พี่ดวงก็จะโอ้เป็นอย่างวะเจอของแท้แล้ววันนี้ อันนี้พี่ดวงเจอบ่อยมากนะ ของของพวกนี้ น้อยคนบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นถ้าเราอยากเห็นเขาจะทำถ้าเขาคิดว่าเขาเขาอยากเห็นเขาจะทำให้เราเห็นเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะคันผู้ใดอยากหูลองพิสูจน์ดู ไปเบิ่งคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าสิเว้ากันใหม่เนาะอันนี้มันเด้เดี๋ยวสิเว้าโตฟังคลิปนี้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเว้ากันใหม่เนาะ